โรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกาย โรงเรียน Bankhaokha สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง กระบวนการทำงาน การขับเคลื่อนการออกกำลังกายของโรงเรียน Bankhaokha เริ่มดำเนินการในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลา สาม เดือน ด้วยกระบวนการทำงาน สาม ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นเตรียมการ หนึ่ง ผู้อำนวยการได้จัดประชุมชี้แจงการเข้าร่วมโครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกายให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อสร้างความเข้าใจและกำหนดการดำเนินงานร่วมกัน สอง จัดทำโครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย โดยจัดเตรียมรายละเอียดแผนงานและขออนุมัติจากผู้อำนวยการโรงเรียน สาม วางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นขั้นตอน และแต่งตั้งคำสั่งมอบหมายหน้าที่ในการดำเนินโครงการ โรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกาย สี่ จัดประชุมเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกาย แก่ผู้ปกครองและนักเรียน เพื่อให้ทุกฝ่ายตระหนักถึงความสำคัญและมีส่วนร่วมในกิจกรรม ห้า จัดอบรมความรู้กิจกรรมทางกายให้แก่นักเรียน แกนนำเพื่อนำความพร้อมกิจกรรมและกระตุ้นการมีส่วนร่วมของเพื่อนนักเรียน หก ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง ทดสอบสมรรถภาพทางกาย และประเมินภาวะโภชนาการ เก็บข้อมูลพื้นฐานเพื่อใช้ในการวางแผน พัฒนากิจกรรมทางกายที่เหมาะสมกับนักเรียน ขั้นที่สอง ขั้นปฏิบัติการ หนึ่ง แกนนำนักเรียนออกกำลังกายด้วยกิจกรรมเต้นบาร์สโลปหน้าเสาธงเป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สอง นักเรียนทำกิจกรรมเพื่อเพิ่มความอ่อนตัวและเต้นแอโรบิกก่อนเข้าเรียนในแต่ละวัน รายวิชาเป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาที สาม นักเรียนเล่นกิจกรรมเคลื่อนไหวช่วงพักกลางวัน เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เช่น กีฬาเซปักตะกร้อ ฟุตบอล แชร์บอล เป็นเวลา สามสิบ นาทีในช่วงเวลาพักกลางวัน สี่ นักเรียนเรียนวิชาพลศึกษาโดยชั้นประถมศึกษาเรียนในวันพุธ เป็นเวลา หกสิบ นาที ห้า นักเรียนเล่นกิจกรรมเคลื่อนไหว หรือการละเล่นที่ตนเองชอบหลังเวลาเลิกเรียน เพื่อเพิ่มความอดทนของกล้ามเนื้อ เป็นเวลา ยี่สิบ นาที หก นักเรียนแกนนำ นำเต้นแอโรบิกหน้าเสาธงเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาที และ เจ็ด นักเรียนปั่นจักรยานจากบ้านมาโรงเรียน ขั้นที่ สาม ขั้นติดตามประเมินผล หนึ่ง ทดสอบสมรรถภาพทางด้านร่างกาย และชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงของนักเรียน ครั้งที่ หนึ่ง ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง ดำเนินงานส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ติดตามความก้าวหน้า และรวบรวมหลักฐาน เช่น การจดบันทึกข้อมูล ภาพถ่าย และวิดีโอ สาม ทดสอบสมรรถภาพทางด้านร่างกาย ชั่งน้ำหนัก และวัดส่วนสูงของนักเรียนครั้งที่สอง ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่ จัดทำรายงานผลการดำเนินงาน เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ และพัฒนาปรับปรุงแนวทางการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น บทเรียนที่ได้รับ ปัญหา อุปสรรค และแนวทางแก้ไข ปัญหาด้านการวางแผน เนื่องจากโรงเรียน Bankhaokha ได้ศึกษาข้อมูล แนวทางจากการดำเนินงาน และหลักการพิจารณารางวัล และนำข้อมูลที่ได้มาวางแผนการดำเนินงาน ในการจัดกิจกรรมยังไม่ครอบคลุมการออกกำลังกาย สาม รูปแบบ โดยนำปัญหามาวิเคราะห์และออกแบบกิจกรรมให้ดียิ่งขึ้น สอง ปัญหาด้านความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งผลต่อการเข้าร่วมกิจกรรมและการออกกำลังกาย อาจทำให้นักเรียนบางกลุ่ม ไม่สะดวกในการทำกิจกรรม บางประเภท ทางโรงเรียนจึงได้ออกแบบกิจกรรมการออกกำลังกาย ที่มีความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อตอบสนองความต้องการของนักเรียนทุกกลุ่ม ปัจจัยแห่งความสำเร็จ การดำเนินการบรรลุเป้าหมาย หนึ่ง ผู้บริหารโรงเรียนมีภาวะผู้นำและเจตคติที่ดีต่อการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย มีความสามารถในการสร้างแรงจูงใจ และประสานความร่วมมือทุกภาคส่วนทั้งภายในและภายนอก สถานศึกษาให้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงาน สอง ผู้รับผิดชอบโครงการมีความรู้ความสามารถในการวางแผนการดำเนินงาน และประเมินผลโครงการ ทำให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ สาม โครงการมีการดำเนินการอย่างมีระบบ โดยมีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน ในการส่งเสริมสุขภาพของนักเรียนทุกคน คำนึงถึงศักยภาพของนักเรียน สภาพแวดล้อมและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน สี่ การจัดกิจกรรมได้รับการตอบรับที่ดี และสร้างความสนใจให้กับผู้ที่เข้าร่วม เนื่องจากมีความเหมาะสมกับทุกกลุ่มเป้าหมาย เช่น การแข่งขันกีฬาเครือข่าย การให้คำแนะนำด้านสุขภาพในการออกกำลังกาย รวมถึงกิจกรรมอื่น ๆ ที่กระตุ้นให้ครอบครัวและชุมชนได้มีส่วนร่วม ห้า โครงการได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณ บุคลากร และทรัพยากรอื่น ๆ จากทุกภาคส่วน ทั้งจากภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กร ชุมชน โรงเรียน ครอบครัว และบุคคลทั่วไป ทำให้การจัดกิจกรรมโครงการสามารถดำเนินงานได้ตามแผนที่กำหนดได้อย่างมีประสิทธิภาพ หก นักเรียนมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงเชิงบวก มีความมุ่งมั่น ตระหนักในการออกกำลังกาย และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมกิจกรรมทางกายอย่างสม่ำเสมอ